สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พี่กู๊ดพามาชม เรือกระด้งของคนข้างบ้านค่ะ ไม่มีคำบรรยายใด ๆนะคะ เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ สนุกไหมคะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย